โอเค ไอ้กำลังเลือกเห็ดให้เขาค่ะ เลือกเห็ดงามๆสิแพ็คส่งให้เขานี่นะ มันมีแต่ดอก ตุ่มๆงามๆเลย ตัวนี้สวยมาก ไม่มีแมง เยอะมาก โอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะ เลือกเห็ดไปแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนอยากอยู่ไกลกันนะพ่อลูก อันนี้เห็ดผึ้งไอเห็ดผึ้งไอขนมปังเขาเรียก โบเลดูปา สวยมาก มีดอกเดียว อันนี้ก็สวยนี่ โอเคลูก
Tak.
อันนี้พี่พี่จะส่งให้เราแล้วไม่ผ่า พี่จะลองใส่กับเนี่ย มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ นี่ดอกนี้สวยมากนี่ พรุ่งนี้เช้ารอรับเด้ออย่าอย่าอย่า อย่าไปไหนนะ รอเห็ด นี่มันจะแก่ไปป่ะไม่แก่ มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ไม่เอาไม่ให้หรอกแก่แล้ว ดูดอกนี้นะ นี่ดูดอกนี้ ดอกนี้ดอกเดียวกี่ สามร้อยกรัมอ่ะ <laughs> ดอกนี้สวยๆมากเลย อืม กิโลฝาแล้ว โอ้โห ดอกนี้แบบว่า สุดยอดมาก ไปพอแค่นี้ละลูก สามกิโลด้วยล่ะ เอ่ยส่งนี่ เดี๋ยวจะลงไปส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้น่ะ รับเลยค่ะ โอเคเนี่ย ได้เลย โอเค